งานนี้ทำสาวแมทถึงกับบอกว่าคืนนี้มีคนได้นอนพื้น อีโมจิโกรธทำเอาทุกคนเอ็นดูอย่างมากเลยทีเดียว สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นแมท ภีรนีย์เปิดแชทสาเหตุสามีทำผิดอะไร ถึงขั้นรับไม่ได้ อีกหนึ่งคู่รักสามีภรรยาที่น่ารักมากๆค่ะ ระหว่างแมท ภีรนีย์และเฟรม ริมเดช เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่บ่อยครั้งท่ามกลางชาวเน็ตแสดงความยินดีกับทั้งคู่ และใจฟูได้เห็นความน่ารักความสดใสของสาวแมทในมุมเป็นภรรยา ล่าสุดสาวแมทเผยแชทที่คุยกับสามีผ่านอินสตาแกรมเมื่อเธอส่งข่าวแพยังมาเมืองไทย มีคอนเสิร์ตวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมกดบัตรเดือนหน้า ซึ่งสามีตอบกลับว่า ว้าว ต้องพาภรรยาไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า งานนี้ทำเอาสาวแมทถึงกับบอกว่า คืนนี้มีคนได้นอนพื้น อีโมจิโกรธ ทำเอาทุกคนเอ็นดูอย่างมากเลยทีเดียว